มันลูกดึงบ่ได้มันติ ไอ้พ่อนมันเลยเด้
ให้พรไผ
ไอ้พ่อนผู้อันเล็กน่ะ
เออ
คำคูณคำคูณผัวเดียวเมียเดียวได้บาทนี่
เงินใครคำปากนะบ่
อืม
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน หาข้าวสู่เฒ่าแม่กินหาก็มาแต่เฮือนดอง มื้อเช้านี่ขอลาบมาให้ ขัวสุกมาแล้วผัดว่าเผ็ด
กินกินบ่ได้
ยับมาได้บ่
ได้แล้วค่อยๆตูดไป
มื้อนี้น่ะบ่ทันได้ออกแต่บ่อนนอนลุกบ่ได้ว่าซั่น
หัวเข่าหัวเข่านี่เจ็บหลังตีนนี่จองขึ้นมาพี่
อ่าลุกบ่ได้ลงเฮือนบ่ได้มื้อนี้นะ
จอง
อ่า
มาพี่พี่ไอ้หัวเข่า
โอ้ยมืดเด้อทางนี้
นี่ ลองดูนี่มันเจ็บแล้วมันตึงแล้วนี่
แข้งตึงขาตึงขึ้นแล้วเนาะ
เจ็บแล้วมันออกห่อนคือไฟใหม่จังซี่แล้วนี่จะโจม
อ่ะหับหับของขวัญปีใหม่ก่อนจะกินข้าว
เอามาจะใช้อีก
เอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลู่เพิ่นให้ของขวัญปีใหม่
มา
ปาดโธ่โชคหมานร่ำรวย ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ นับเบิ่งดูหันเท่าใดหัน
ปาดโธ่คือหายหลายแท้เนาะ ปาดที่ของขวัญปีใหม่ อ้าวหลังลายไกลกองมาอันเด้อน้อยเอ้ยมาหอดมาถึงอ่ะเด้อของขวัญปีใหม่ ถึง น้อยผู้ชายน้อยแม่ยิ่งเอา ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งขึ้นมาค่าขึ้นให้เจ้าเฮงเฮงรวยรวย หมันยืน ขึ้นจะได้ได้แนวนั้นเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งค้าขายง่ายมือขายลังไหลไกลกองมาขามครัวขามสาย หลายตื้อนับบ่ไหวเด้อน้อยเด้อทั้งแม่ยิ่งผู้ชายเด้อเอา
เท่าใดล่ะหะ
หาแสน เด้ อ้าคือเอามาแต่ใช้คือมีแต่เงินงามๆ
<laughs> เงินเอื้อยกับอ้ายฝากมาหั้นแหล้ว
โอ้ย
อ่าเฮงๆรวยๆเด้อเอื้อยเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้าย
อ้าวใช่
ทั้งเฒ่าแม่ผู้รับกะผู้ผู้ให้ก็ให้เฮงๆรวยๆผู้รับก็ให้ อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายผู้เอา
ใส่ถุงนี่แหละว่ะ
อันโชคเอาชัยมาให้เฒ่าแม่ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ให้ หุ่งให้เฮืองเด้ออยู่เย็นเป็นสุข
ป้าโธ่ กอดเอิกเมื่อคืนนี่ขอยะ
ฮะ
ขอยกอดเอิกขอยจนบ่ตีนอุ่งกิ้ง เขา
ย้านหยังย้านบั้งพลุ
อืม บางโพขอยจนว่าจังสิ
อืม
ยาคู่กับบัดใกล้ที่สุดเลย เป็นเทศนาเป็นอะไร
สวดมนต์ข้ามปี
เออแล้วก็ เพิ่นก็หัว
ฮะ
ยาคู่ก็หัว
อ้าว
เป็นหัวบังกะโพกนะ
เออ
เอามาลื้อเลยลื้อเลยทางใดก็ปุ้งเป่งปุ้งเป่งปุ้งปุ้ง
เออ
ก็กอดเอิกข่อยแบบนี้
อืม
อืม
เอากิน ข้าวตอนเช้าน่ะอันเอาแนวกินมาให้กินผัดกินบ่ได้เผ็ดแต่กินข้าวเปล่า
มาเด้อกินข้าวนำแม่เด้อย่าลูกเอ้ย
รอบเพลเนี่ยบาดนี้
กินข้าวนำแม่เด้อย่าลูก มียิ่งผู้ชายก็เคยเอิ้นแต่ลูกน่ะน้อยน้อยเฒ่าก็เอิ้นน้อยมียิ่งก็เลย ผู้ชายก็เอิ้นน้อยอืม ข้อยเคยเอิ้นเนี่ยนั่นข้อยเลี้ยงลูกยากเลี้ยงลูกบ่เป็น
อืม
บ่ได้ด่าได้ป้อยเขาดอก เว้าดังกันยังไข้ยังหนาวแต่ยังน้อยก็เลย
อืม
อืมแม่นะ
เอาไปเอาไปปลูกจักคน
ช่อง ให้แล้วไปเลย
ลูก ลูกคนใด
อืมมันจะมายิงเบิด
อืม
ผู้หนึ่งน่ะเจ็ดปีหาเดือนไปเข้าโรงเรียนข้าเอาเจ้านี่แหละ
อืม อืม
ว่าเข้าโรงเรียนเกี่ยวเขาน่ะไปเข้าโรงเรียนบ่ได้ไปไข่ใช่สามคนสี่คน พร้อมกันโอ้ย โอ้ยมันได้มีทางว่า แผ่นดินจนเหลือง
อืม
เรียบทางไหนก็ได้
อืม
ยากเวียงใดก็ได้
เลี้ยงลูกยาก เอิ้นหล้าเอิ้นลอยก็เพื่อสิใหญ่บ่แม่
เออ
เอากินกิน เอาลงไปหลุมบ่
บ่แล้วเขากินแบบนี้แหละตั้งน้อยนั่นนะไปเฮ็ดคาหักคาเพ
อืม ตังน้อยเท่าใด
อันนั้นแหละเขาเคยโต่งเขาให้ข้อยกินข้อยลงไปใต้
ตังน้อยเท่าใดวะ
ลงหาบ้านลุงควาย
ตัวใดแม่ตัวแบบของอันเขาบักรวยไปหลินน่ะ
อืม
โอ้ให้พ่อคอมเฮ็ดให้ใหม่ จะเอา
ตั้งจอกแล้วก็
เออ เอาขามันไว้ เอาขามันมาถ่ายใส่ใหม่
อืมเขามาแต่งว่า
มันเป็น มันเป็นไม้อาร์ตผัดบักรวยกับบักคอมเอาไป ไปขึ้นไปโคมแล้วเฮ้ย
อืม
ฮัก
อืม อีอันนั้นอยู่ใต้ก็อีอันนั้นก็ไปเฮ็ดขาหัก
เอาไว้ เอาไว้ดีผันอ้ายผันเอาออกมาเขียนหนังสือ
อืม
น้องผันมาเห็น
อืม
บ่ให้
เขาเคยมาตั้งไว้ขอยลงไปวางขอยลงไปปัวหั่นนะ
อ่า
ก็กินเบิดหมู่หั่นแหละ
อ่า อ่า
ข้าวจีข้าวจีก็กินเบิดหมู่หั่นแหละ
อืม
ทั้งลูกไผ่ทั้งหลาน
อืม
อืม
งัวก็งัวงัวเฒ่าเขาว่ะ อันนี้ได้แนวกินมาเฮ็ดให้แม่กินนี่อัน ซี้นสั่นพอคอม
เขาก็ยามันแหละ มันแหละแล้วก็แล้วไป
เออเว้าสู่ฟังหยาบบ่หรือบ่หยาบ
หยาบก็อื่นโลด
พอคอมน่ะอันถูกเป็นหมอสื่อ
อืม
เป็นหมอสื่อเป็นผู้ถูกใช้ว่าซั่นซะ
อืม
เป็นนายใช้เป็นล่ามเขาเจ้าว่า
อืม
แล้วเขาเจ้าอัน ให้หมอนหน่วยหนึ่ง
คือหลายคนเขาคือบ่จับฮะ
ซี้นสั่น จักแหล้วเขามักพ่อคอม
อ้าวไปผู้ใดก็มีแต่หาเป็นหมอสื่อ
เขาติดใจพ่อคอมเฮ้ย
อืม บ่จักได้ผ้าบ่จักได้หมอน
เพิ่น เอื้อยอ้ายใช้ก็บ่กล้าคีนแล้วเฮ้ยผู้ใหญ่เพิ่นจับเพิ่นซี้ ไปทางใดก็ไปแล้วแน่โตเป็นแก้วเป็นเขยเฮ้ยเนาะ
อืม
เพิ่นให้เป็นหยังก็เป็นนั่นแหล้ว
อืม
บ่คีนเพิ่นแล้วเพิ่นก็เป็นป้าเป็นลุง
แม่นหั้นแหละที่อึดยังเคยเป็นชิดเป็นสาวเขาเจ้าของบ่เอา
เออ เออ เขาเพิ่นติดใจพ่อคอม
อืม
อันผู้อันกินดองมาหว่างใดนี่นะอัน พี่น้องทางอีพ่อเนาะ
อืม
อัน
ลูกลุง
ลูก ลูกลูก
หลาน
ลูกของอัน หลานสาวเพิ่น
ลูกลุงใหญ่
เออ อัน
อืม
ลูกของหลานสาวหลานสาวน่ะเป็นลูกของอ้าย
อืม
เออเฒ่าพ่อนี่เป็นอาวเขา
อืม
เออ เฒ่าแม่ก็ได้เงินไขความปากหั้นซาวห้าพัน ปันกันกับพ่อแตงโมพ่อแตงโมยังบ่ทันมายืมรถไปเขาให้อยู่พ่อแตงโมก็ซาวห้าพัน
เพิ่นหายอยู่บ่
ปันให้บ่าวสั้นนั่นแหละปันให้ พ่อทัดนั่นแหล้ว
ผู้ชั่วเขาก็ยังหายเนาะ
<laughs> ห้วยซัวก็ได้เอื้อยน้องเนาะ
ไอ้เนาะเขาเนาะ
ไผสิตัดกันขาด
อืม
เขาก็ให้อยู่ซั้นแหล้ว ผีบ้าก็ว่าลุงคือเก่าหั้นแหล้ว
อืม บ่ชัดบ่ตายไปมา
มาเป็นเจ้าโคตรวงตานั่ง เสื้อนั่งสนะแล้วเดี๋ยวนี้ก็พอลาม
เออ อืม
<laughs> สองอ้ายน้องเพิ่น
เอาเมื่อไปแล้วเนาะ
วางเข้ามานี่บ่ทันเมื่อสิเมื่อแล้วป่านนี้แล้วเพิ่นแหละเวียกงานก็ได้
อืม
มาต่อต่ออัปเดตทุกคน หลังจากส่งของขวัญปีใหม่ที่เอื้อยกับอ้าย นะฝากมาให้เฒ่าแม่แล้วก็ เฒ่าแม่ก็ลงเรือนบ่ได้ซ้ำมื้อนี้บ่ทันได้ลุกแต่บ่อนนอนเนาะเที่ยงแล้ว เจ็บขาอันนั้นแหละเจ็บเส้นเจ็บเอ็นตึง ลุกบ่ได้ ก็มาเบิ่งห้องนอนเฒ่าแม่ต่อเนาะ ตอนนี้ก็พ่อคอมก็กำลังขุนเขียว เฮ็ดอยู่ทุกมื้อ บางมื้อก็เฮ็ดจนฮอดแปดเก้าโมง จั่งได้หยุด ตอนนี้ก่อแผ่นก่อผาใส่วงกบ ด้านนี้ยังส่ำเก่าเนาะ ด้านนี้ขยับขึ้นมาใส่วงกบแล้ว พ่อคอมกำลังสิเทคานทับ เทคานทับวงกบ มาข้างนี้ ข้างนี้ก็หากะตั้งวงกบเนาะ ตั้งแล้วเพิ่นก็สิก่อ คือกันนั่นแหละ เพราะว่า ช่วงก่อนน่ะบล็อกเบิด สั่งบล็อกมาตื้ม นี่ ทางด้านหลังเนาะ หาก็ได้ครึ่ง ด้านนั้น ก็หากะเทคานทับเมื่อคืนนี้เนาะ เทิงวงกบบ่อนทางห้องน้ำ ห้องน้ำก็สิเฮ็ดเชิงกกมักยมนั่นแหละพี่น้อง พื้นยังบ่ทัน ยังบ่ทันได้เกียมสิเทสิหยังดอก ท่าก่อแล้วซะก่อน ก่อแล้ว ในใจนี่คิดอยากสาบแล้วพู้นแหละ จั่งเท ก่อแล้วสาบแล้วจั่งเท แต่ว่าคานนี่ก็ยังสิได้ อันน่ะสิยังสิได้เทใหม่อีกได้นี่หนึ่งสองสอง ห้องเชิงเสานี่นะ นี่ มุมนี่นี่ บริเวณนี่สิเป็นห้องน้ำเนาะ อัปเดตความคืบหน้าหาก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ออกจากเรือนหลังเก่า ไผมาเห็นกะท้วงว่า ใหญ่ว่าซั่น ตัวก่อออกใหม่นี่ส่ำเรือนเป็นหลังว่าซั่น หากไคแหน่แต่ว่าพ่อคอมเพิ่น ก็เฮ็ด เอง ถึงสิบ่งาม แต่ก็แดดบ่ส่องหน้าฝนบ่รั่วใส่หัวก็เอาแหละแม่คอมว่า เพราะว่างบประมาณค่าสร้างเราบ่มีเนาะ เราต้องเฮ็ดเอง ส่ำนี้ ก็สมควรแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ลมหัวกุดมาหมุนใส่บักรวย เอาขึ้นแม่ลูกตุกน้ำนะ เอาขึ้น เอาขึ้น ไก่กระเลาะตาราง ประตูนี่ยังสิได้เฮ็ดใส่ใหม่เนาะ ห้องกลางนี่ปะโล่ง ไว้บ่อนลูกหลานนั่ง พักนั่งเซา กินข้าวกินน้ำ ป้าตัวหนากล้องบ่สุดเลยเนาะบัดนี้ โอ้เฮ็ดออกมาใหม่ ก่อนอื่นก็ขอขอบใจไปทางเอื้อยน้ำทิพย์กับไอลู่ทาง ยู เอส เอ หลายๆเด้อ ที่ให้ของขวัญเฒ่าแม่เนาะ ห้าแสนกีบ ให้ของขวัญปีใหม่ฟ้าใหม่ ก็ขอให้เอื้อยกับอ้าย พร้อมกับเฒ่าแม่เนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สมบูรณ์พูนสุข เฮงเฮงรวยรวย จับบายสิ่งใดก็ให้เป็นเงินเป็นคำ ขายประกันภัยก็ให้ลูกค้าหลายๆเด้อ เอื้อยน้ำทิพย์กับไอลู่ ทาง ยู เอส เอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตำรวจสุวรรณเนาะ อยู่ต่างแดนน่ะเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เอื้อยกับอ้าย ให้เพิ่นมีกำลังใจถ่ายคลิปเนาะ สำหรับแม่ค่อมเอื้อยเพิ่นก็ให้คือกันได้พี่น้อง แต่อุบไว้ซะก่อนเนาะ ไว้ต่อคลิปหน้า อ่า ของขวัญปีใหม่แม่ค่อมก็ได้คือกัน แต่อุบไว้ปีน อ่า คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าแม่สิ แม่ค่อมสิมาเฉลยสู่ฟังเนาะ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี